มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวบ้านนั่งรออาหารจากผู้ใจบุญนะคะ กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์นะคะ เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาได้มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่ง ได้โพสต์ภาพชาวบ้านหลายคนที่มานั่งต่อแถว รอรับอาหารจากผู้ใจบุญที่มามอบให้ ซึ่งภาพดังกล่าวต่างก็สะท้อนสังคม ทำให้ถูกเปรียบเทียบถึงคุณภาพชีวิตในช่วงนี้ ถึงการจัดการปัญหาต่างๆ ช่องทางการทำมาหากินของชาวบ้านจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นในอนาคต เป็นภาพที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในบ้านของเรานะคะ ซึ่งภาพนี้เผยว่าเกิดขึ้นที่พัทยาค่ะ โดยทางด้านผู้โพสต์ระบุว่าเห็นรูปภาพนี้ในประเทศตัวเองแล้วก็รู้สึกหดหู่ใจมากๆนะคะ เราเองมาถึงจุดนี้กันแล้ว ในบริษัทต่างๆ บริษัทเองได้ปิดตัวลง พนักงาน คนงานตกงานกันเต็มเลย ถึงกับต้องมานั่งรออาหารจากคนที่ใจดีมามอบให้ เฮ้อ ทำไมประเทศเรามาถึงจุดนี้ มีหลายพื้นที่ในประเทศที่คนตกงานกันเต็มเลย งานรับจ้างทั่วไปก่อสร้างก็ปิดตัวลง ในบ้านพักคนงานก่อสร้าง สู้ๆนะทุกคน ถ้าใครที่ลำบากมากๆ ไม่มีวิธีจะสู้ มีลูกมีหลานต้องดูแล มีคนแก่ ติดต่อผมมาได้นะครับ ช่วยได้เท่าที่จะช่วยครับ ผมก็ไม่มี แต่ก็ยังมีคนที่ลำบากหมดหนทางจริงๆ เป็นภาพที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นในประเทศของเราจริงๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ